YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 49 บาท 1 เดือนราคาเพียง 109 บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง 449 บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า 70,000 คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @duckpm เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ 2 ตุลาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวลือเกี่ยวกับว่าที่กุนซือใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากจะมีการปลดรูเบนอาโมริมออกจากตำแหน่ง ซึ่งก็ยังมีแฟนผีที่ตามลุ้นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าบอร์ดของทีมยังคงนิ่งอยู่กับเรื่องนี้ก็ตาม ล่าสุดครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีข่าวลือจากฝั่งอิตาลี โดยเป็นทางคอริเอเล่โคโมสื่อท้องถิ่นของสโมสรโคโมครับได้เปิดเผยมาว่าเชส ฟาเบกัส อดีตกองกลางตัวเก่งของอาร์เซนอลและก็บาร์เซโลนาที่ปัจจุบันคุมทีมโคโมในเซเรียอาอยู่นั้นครับกำลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับการเข้าเสียบเก้าอี้ของรูเบนอาโมริม ซึ่งฟาเบกัสก็กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาอยู่แล้วณตอนนี้ด้วย ทั้งนี้ครับทางเชสฟาเบกัสนะก็ผ่านการคุมทีมระดับสูงสุดมาแล้ว 1 ปีเต็มกับโคโมนี่แหละเมื่อปีก่อนโดยมีอัตราการเก็บแต้มเฉลี่ยบนเซเรียอาอยู่ที่ 1.37 แต้ม ส่วนในปีนี้ครับคุมโคโมไปแล้ว 5 เกมในเซเรียอาชนะ 2 เสมอ 2 และก็แพ้ 1 อย่างไรก็ตามนะครับ ส่วนตัวผมนะก็มองว่าดูแล้วคงจะเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น แถมก็ยังเป็นการเล่นข่าวของสื่อท้องถิ่นสโมสรเองซะด้วย มาต่อกันที่อัปเดตกับรายงานเรื่องของชาบี เอร์นันเดสที่หลายคนก็น่าจะรับทราบแล้วนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยพร้อมจะกลับมารับงานกุนซือแล้ว และโดยเฉพาะหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการติดต่อเข้าไป ทั้งนี้ครับล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ยืนยันอีกครั้งผ่านทางพอดแคสต์ของ Give Me Sport ครับว่าชาบี เอร์นันเดสพร้อมจะกลับมารับงานกุนซือแล้ว ซึ่งหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจและก็ติดต่อเข้าหาเขาทันทีก็มีโอกาสสูงมากครับที่ชาบีจะตอบรับข้อเสนอเข้าคุมทีมต่อจากรูเบนอาโมริม อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรายังไม่มีการติดต่อใดๆไปถึงตัวกุนซือวัย 40 ปีรายนี้ และจากที่ฟาบริซิโอ โรมาโนบอกไปก็คือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังอยากจะให้เกียรติรูเบนอาโมริมได้ทำทีมโดยไม่ต้องได้รับแรงกดดัน จากการที่สโมสรเล็งกุนซืออื่นไว้แทนที่ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในกรณีของเอริค เทนฮากก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ทางด้านข่าวลือร่วมกับแกเรธ เซาเกตอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายสื่อตีข่าวว่าเจ้าตัวน่ะคือตัวเลือกเบอร์ต้นๆ ที่เซอร์จิม แรดคลิฟชื่นชอบเป็นพิเศษ และก็อยากจะได้ตัวเข้ามารับงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดตามรายงานของ The Mirror Football สื่ออังกฤษครับก็ยืนยันเข้ามาว่าแกเรธ เซาเกตได้ปฏิเสธแมนยูไนเต็ดไปแล้ว หากว่าจะให้เขาเข้ารับงานต่อจากรูเบนอาโมริมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งกับเรื่องนี้ครับทางอเล็กซ์คลุกนักข่าวจาก Talksport ก็ร่วมคอนเฟิร์มเช่นกันนะครับว่าแกเรธ เซาเกตไม่สนรับงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อให้จะมีการติดต่อเข้ามาก็ตามครับ ซึ่งบางทีกับข่าวนี้ผมว่าแฟนผีหลายคนน่าจะรู้สึกโล่งใจ และก็มองว่าเป็นข่าวดีมากกว่าด้วยซ้ำเนาะ เสริมอีกสักหน่อยนะครับกับรายงานของอเล็กซ์ครุกกับในรายของทางอันโดนีอิราโอลากุนซือของบอร์นมัธครับโดยกับกุนซือรายนี้ทางอเล็กซ์ครุกเนี่ยเผยมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามองว่าอันโดนีอิราโอลาคือหนึ่งในตัวเลือกที่จริงจังมากคนหนึ่ง เนื่องจากว่าสัญญาของเขากับบอร์นมัธกำลังจะหมดลงหลังจากจบซีซั่นนี้แล้ว และหากว่ารูเบน อาโมริมต้องแยกทางกับทีมจริงครับสโมสรก็ตั้งใจที่จะดึงกุนซือที่มีประสบการณ์ตรงในพรีเมียร์ลีกเข้ามาสานงานต่อทันทีมากกว่า ดังนั้นครับกับโอกาสที่อันโดนีอิราโอลาจะได้รับการคัดเลือกนั้นก็มีเช่นกัน ยังอยู่กับข่าวลือเรื่องกุนซือนะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของโอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลสที่เจ้าตัวครับก็เป็นอีกหนึ่งในลิสต์กุนซือคนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ล่าสุดนะครับทางแกรมเบลลี่สายข่าวคนดังของ Standard Sport ได้เผยมาว่า ตอนนี้พาเลสนั้นรับรู้ถึงความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อตัวกลาสเนอร์แล้วนะครับ แต่ว่าทางพาเลสนะก็กำลังทำทุกวิถีทางเลยเพื่อรั้งตัวกุนซือคนเก่งให้อยู่กับทีมต่อไป ซึ่งกับเรื่องนี้ครับทางแกรมเบลลี่ได้เผยมาว่า สำหรับในซีซั่นนี้ผมยังคงเชื่อว่าโอลิเวอร์กลาสเนอร์จะยังคงเป็นผู้จัดการทีมของพาเลสต่อไป เขายังมีความทะเยอทะยานในลอนดอนใต้ แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วสโมสรก็ต้องตอบสนองให้ได้ตามที่เขาต้องการด้วย หากว่ากลาสเนอร์เป็นกุนซือที่มีคุณภาพที่จะก้าวไปคุมทีมระดับท็อป 4 อย่างที่เขาแสดงเห็นกับพาเลสคำถามก็คือพาเลสน่ะจะสามารถรั้งเขาไว้ได้หรือไม่ ซึ่งบางทีอาจจะทำได้ แต่ก็คงจะเป็นเรื่องยากมาก พาเลสนะอยากให้มีสัญญาใหม่เกิดขึ้นตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ยากนะจนกว่าจะถึงปีใหม่ เพราะสโมสรเองก็ทราบดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจเขา และก็รู้ว่ามีทีมอื่นๆกำลังจับตามองอยู่เช่นกัน และนั่นเป็นสิ่งที่น่ากังวลสำหรับพาเลสอย่างมาก แต่เหมือนที่เกิดขึ้นกับนักเตะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นแหละ เมื่อมีทีมใหญ่เข้ามาให้ความสนใจคุณ มันก็ยากที่จะต้านทานเอาไว้ อย่างไรก็ตามทางสตีฟปารีสเจ้าของทีมพาเลสก็ยังไม่ยอมแพ้กับการรั้งกลาสเนอร์ให้อยู่กับพวกเขาต่อไปหลังจบซีซั่นนี้ แต่อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่นชมกุนซือคนนี้เป็นอย่างมาก มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของไบรอัน เอมเบอโมแนวรุกตัวสำคัญของทีมครับ ที่เจ้าตัวเนี่ยได้พูดถึงระบบการเล่น 3-4-3 ของรูเบน อาโมริม ซึ่งจนถึงตอนนี้ทีมก็ยังไม่สามารถโชว์ผลงานได้ดีนับตั้งแต่เปิดซีซั่น ซึ่งเอมเบอโมนะครับก็มองว่าทุกคนต้องช่วยกันรับผิดชอบต่อผลงานครับ เพราะว่าแผนนั้นก็ส่วนของแผน แต่ถ้าว่านักเตะแต่ละคนก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองเช่นกัน ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับไบรอัน เอมเบอโมได้ให้สัมภาษณ์ว่า สำหรับแผนการเล่นนี้แน่นอนว่ามันอาจจะต่างออกไปเล็กน้อยสำหรับผม แต่ผมเองก็เคยเล่นในระบบนี้มาก่อนเช่นกัน เรามีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องหาสิ่งที่ดีให้เจอ และก็ทำให้มันดียิ่งขึ้น ผมไม่คิดว่าระบบการเล่นมีปัญหาอะไรนะ มันเป็นเรื่องของเราที่ต้องพัฒนาบางจุดให้ดีขึ้น และสำหรับรูเบน อาโมริม เขาดีกับผมมาโดยตลอด ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน เขาเนี่ยก็ช่วยเหลือผมเยอะมาก เขาอยู่เบื้องหลังคอยผลักดันผม แต่ผมก็รู้ว่าเป็นด้วยเหตุผลที่ดี และผมก็มีความสุขกับสิ่งนี้จริงๆ การที่เราแพ้ในเกมเมื่อสัปดาห์ก่อน แน่นอนว่าผมผิดหวังกับผลการแข่งขัน แต่ก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟนๆของเบรนท์ฟอร์ด และผมจะไม่มีวันลืมสิ่งนั้น และผมคิดว่าทุกคนในทีมต้องรับผิดชอบด้วย เวลาที่คุณเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ทุกคนก็ต้องรู้หน้าที่ว่าต้องทำอะไรบ้าง และในฐานะทีมเราเองก็ต้องทำให้ดีมากกว่าเดิมเรื่อยๆด้วย มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแพทริก ดอกู วิงแบ็กซ้ายของทีมครับ โดยเจ้าตัวเผยว่าการที่เขาได้ย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงตลาดมกราคมนั้น เป็นความประสงค์ของพระเจ้า เพราะเมื่อช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมา มีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นที่สนใจอย่างจริงจังที่จะดึงตัวเขาเข้าร่วมทีม ถึงแม้ว่าจะมีหลายทีมครับตามให้ความสนใจ แต่ทว่าก็ไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอเข้ามาเลย ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับแพทริก ดอกูได้ให้สัมภาษณ์ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรใหญ่ และผมรู้เลยว่านี่คือโอกาสทอง แล้วผมก็เชื่อเสมอว่าพระเจ้ามีแผนไว้ให้ทุกอย่าง การที่ตลาดมกราคมมีแค่แมนยูไนเต็ดทีมเดียวที่อยากจะได้ผม มันก็ชัดเจนแล้วว่านี่คือที่ของผม เส้นทางของผมนะมีทั้งดีและแย่ แต่ทว่าสิ่งที่สำคัญก็คือผมต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าผมยังพัฒนาได้ แต่แค่ต้องเก็บโมเมนต์ดีๆในสนามมาเรื่อยๆ เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก็พยายามโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองให้ได้ทุกครั้งที่ได้ลงเล่น หลังจากนั้นครับแพทริก ดอกูได้เล่าถึงที่มาของชื่อกลางชินาเซเปเร่ของเขา และก็ความเชื่อเรื่องศาสนาอันแรงกล้าของเขา ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับแพทริก ดอกูได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ชินาเซเปเร่แปลว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน นั่นคือชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ผมตั้งแต่เกิด ศาสนามีความหมายกับผมมาก มันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของผมและก็ครอบครัว ผมอธิษฐานมาตั้งแต่ยังเด็กและก็ยังคงอธิษฐานอยู่เสมอ ครอบครัวและก็ชุมชนคือสิ่งที่ผมเติบโตมาด้วยที่เดนมาร์ก ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดีที่พยายามจะรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ที่นี่ด้วยเช่นกัน ผมมาสวดภาวนาที่โบสถ์แห่งนี้ในวันอาทิตย์ถ้ามีเวลาและหากไม่มีการแข่งขัน ผมจะพยายามมาที่นี่ให้ได้บ่อยที่สุด ผมไม่รู้ว่าศาสนาจะให้ข้อได้เปรียบบนสนามหรือเปล่า แต่มันคือเรื่องของการเชื่อเสมอ เชื่อว่าพระเจ้ามีแผนสำหรับผม และสำหรับเส้นทางอาชีพของผมด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 2 ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ